พระแท้ในราคาที่ถูก แล้วก็เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน เวลานำไปเสนอใครก็จะออกตัวได้ง่าย ต่างกับถึงแท้ถึงดี แต่ถ้าราคาแพงมันก็ลำบาก เลยมีการตุน ยังมีอยู่อีก 10 องค์อะ ตุนเอาไว้ เพราะว่าออกง่าย เป็นพระมหากษัตริย์ที่ออกตัวได้ง่ายที่สุด แล้วก็โดดเด่น มีการผลิตเหรียญพระเจ้าตากสินกันหลายหลายวัด อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในสมัยกรุงธนบุรี